สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะ
โอ้โอ้โหหนัก
โอ้โห โอ้โหอัครเดชอะไรเนี่ยโอ้โหหอบหิ้วของพะรุงพะรังเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะ
ของพี่สองนั่นแหละครับ
ของฉัน
ก็ใช่สิครับบริษัทขนส่งเพิ่งส่งมาเมื่อกี้สั่งเก่ง
อ๋อแหมก็เข้าใจหน่อยนะช่วงนี้มันออกไปช็อปข้างนอกไม่ได้ฉันก็สั่งออนไลน์มาแบบนี้นั่นแหละขอบใจนะ
ยัง
ยังถือมาไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่ช่วยผมถืออีก พี่สองแต่ว่าถือของพะรุงพะรังเนี่ยในภาษาเหนือเนี่ยเขาพูดว่ายังไงล่ะครับ
โอ้แทนที่จะวางก่อนเนาะอ้าวแต่เธออยากรู้เดี๋ยวบอกแล้วกันนะคะในภาษาถิ่นบ้านเราแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬหนองบัวลำพูภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง20%-30%ของพื้นที่ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะคำว่าพะรุงพะรังในภาษาเหนือเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่เจมส์ชมพูนุช
คำว่าพะรุงพะรังภาษาเหนือจะพูดว่าผะลุ่นผะจุนอย่างเช่นแม่ก๊าฟั่งไปกาดเตรียมครัวหอบหิ้วผะลุ่นผะจุนก็หมายถึงว่าแม่ค้าเนี่ยเขากำลังจะไปขายของที่ตลาดหอบหิ้วของพะรุงพะรังเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เจมส์มากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาเหนือเพิ่มอีกหนึ่งคำนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ